บรรยากาศแห่งความตื่นเต้นและความภาคภูมิใจของแฟนกีฬาชาวไทยกลับมาคุกรุ่นอีกครั้ง เมื่อทีมนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรง ไล่ตบเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปแบบขาดลอย 3-0 เซตในเกมที่ทุกคนจับตามองและถูกยกให้เป็นหนึ่งในแมตช์ไฮไลท์ที่ดุเดือดที่สุดของทัวร์นาเมนต์ ผลการแข่งขันนัดนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความเหนือชั้นในด้านเทคนิคและประสบการณ์ของสาวไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศศักดาอย่างชัดเจนว่าเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศกำลังเปิดกว้าง และคู่ชิงที่หลายคนคาดการไว้ก็คือทีมชาติเวียดนามที่ฟอร์มแรงไม่แพ้กัน ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น นักตบสาวไทยก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและสมาธิที่ยอดเยี่ยม การเปิดเกมในเซตแรกเต็มไปด้วยความมั่นใจ บอลแรกที่นิ่งการเซตที่แม่นยำและการเข้าทำที่เฉียบคมทำให้ทีมอินโดนีเซียต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างต่อเนื่อง สกอร์ไหลไปในทิศทางที่สาวไทยคุมสถานการณ์ได้แทบทั้งหมด ทุกแต้มที่ได้มาจากการประสานงานอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นหัวเสาบอลเร็วหรือบอลผสมล้วนสร้างความลำบากให้กับเกมรับของอินโดนีเซีย จนในที่สุดเซตแรกก็จบลงด้วยชัยชนะของไทยอย่างชัดเจน สร้างขวัญกำลังใจให้ทั้งทีมและแฟนๆที่ส่งเสียงเชียร์กึกก้อง เมื่อเข้าสู่เซตที่ 2 รูปเกมยังคงเป็นไปในทิศทางเดียวกัน แม้อินโดนีเซียจะพยายามปรับแท็กติก เพิ่มความดุดันในการเสิร์ฟและการบล็อก แต่สาวไทยก็ยังอ่านเกมได้อย่างเฉียบขาด การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เล่นตัวหลักหลายคนโชว์ฟอร์มโดดเด่น ทั้งการตบทำคะแนนต่อเนื่องการบล็อกที่แข็งแกร่งและการรับเสิร์ฟที่นิ่งจนแทบไม่มีข้อผิดพลาด สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงการเตรียมทีมที่ดีและประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติที่เหนือกว่า เซตที่ 2 จึงกลายเป็นอีกหนึ่งเซตที่สาวไทยปิดเกมได้อย่างสวยงาม ทิ้งห่างคู่แข่งทั้งในแง่คะแนนและความมั่นใจ เซตที่ 3 ถือเป็นเซตที่ตอกย้ำความเป็นทีมระดับแนวหน้าของภูมิภาค สาวไทยลงสนามด้วยความกระหายชัยชนะ ต้องการปิดเกมให้เร็วที่สุดและพวกเธอก็ทำได้ตามแผนการเล่นที่หลากหลายและไม่ซ้ำเดิมทำให้แนวรับของอินโดนีเซียสับสนอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่อินโดนีเซียพยายามไล่ทำแต้ม สาวไทยก็สามารถตอบโต้กลับได้ทันทีด้วยการเข้าทำที่เฉียบคมและการป้องกันที่เหนียวแน่น บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยเสียงเชียร์และพลังบวกจากแฟนๆ จนสุดท้ายเซตที่ 3 ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะ 3-0 เซตที่สะท้อนถึงความเหนือชั้นอย่างแท้จริง ชัยชนะในนัดนี้มีความหมายมากว่าการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการอย่างต่อเนื่องของวอลเลย์บอลหญิงไทย การผสมผสานระหว่างผู้เล่นรุ่นพี่ที่มากประสบการณ์และผู้เล่นรุ่นใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังทำให้ทีมมีความสมดุลทั้งในด้านฝีมือและจิตใจ การเล่นเป็นทีมเวิร์กที่แข็งแกร่ง การสื่อสารในสนามที่ชัดเจนและความเชื่อมั่นในกันและกันคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จ หลังจบเกมเสียงพูดคุยและการวิเคราะห์จากแฟนกีฬาและสื่อมวลชนต่างพุ่งเป้าไปที่รอบชิงชนะเลิศที่กำลังจะมาถึง หลายคนเชื่อว่าโอกาสสูงมากที่สาวไทยจะต้องเผชิญหน้ากับทีมชาติเวียดนาม คู่ปรับสำคัญที่มีสไตล์การเล่นแข็งแกร่งและมีวินัยสูง การเจอกันของสองทีมนี้ถูกมองว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของอาเซียน ที่ไม่เพียงแต่เป็นการแย่งชิงเหรียญทองหรือแชมป์เท่านั้น แต่ยังเป็นการพิสูจน์ว่าใครคือทีมวอลเลย์บอลหญิงที่ดีที่สุดในภูมิภาคณเวลานี้ หากมองย้อนกลับไปตลอดเส้นทางของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ จะเห็นได้ว่าทุกนัดคือบทพิสูจน์ของความมุ่งมั่นและการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง ทีมงานโค้ชวางแผนการเล่นอย่างละเอียด การหมุนเวียนผู้เล่นอย่างเหมาะสม ทำให้ทุกคนมีโอกาสแสดงศักยภาพและช่วยลดความล้าจากการแข่งขันที่ต่อเนื่อง นักกีฬาทุกคนแสดงให้เห็นถึงวินัยในการฝึกซ้อมและความทุ่มเทเพื่อเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการนำความสำเร็จมาสู่ประเทศ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยต่างรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดุดันและมั่นใจแบบนี้ หลายคนกล่าวว่าการแข่งขันนัดนี้คือหนึ่งในเกมที่ดูแล้วมีความสุขที่สุด เพราะทีมเล่นได้ตามแผนไม่มีความตื่นสนามและแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง เสียงเชียร์ในโลกออนไลน์ก็ถล่มทลาย มีการแชร์คลิปไฮไลท์จังหวะสวยๆ และคำชื่นชมจากแฟนกีฬาทั้งในและต่างประเทศ ในมุมมองเชิงแท็กติกเกมนี้แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายในการเข้าทำของสาวไทย การไม่พึ่งพาผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมากเกินไปทำให้คู่แข่งจับทางได้ยากนอกจากนี้การเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นและการเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกอย่างรวดเร็ว ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน ทุกแต้มที่ได้มาล้วนผ่านกระบวนการคิดและการตัดสินใจที่เฉียบขาดในเสี้ยววินาที เมื่อมองไปข้างหน้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ความท้าทายที่รออยู่ไม่ใช่เรื่องง่าย ทีมชาติเวียดนามเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ มีระบบการเล่นที่เป็นระเบียบและมีผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ในทุกตำแหน่ง อย่างไรก็ตามจากฟอร์มที่สาวไทยแสดงให้เห็นในนัดนี้ หลายคนเชื่อว่าหากรักษามาตรฐานการเล่นและความมั่นใจไว้ได้ โอกาสคว้าแชมป์ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาสภาพร่างกายและจิตใจให้พร้อมสำหรับเกมใหญ่ การพักฟื้นอย่างเหมาะสมการวิเคราะห์คู่แข่งอย่างละเอียด และการเตรียมแผนรับมือในทุกสถานการณ์ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ แฟนๆ ชาวไทยต่างพร้อมใจส่งกำลังใจให้สาวๆ อย่างเต็มที่เพราะพวกเธอไม่เพียงแต่เป็นตัวแทนของประเทศในสนามแข่งขัน แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่ใฝ่ฝันจะก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคต ชัยชนะ 3-0 เหนืออินโดนีเซียในเกมนี้จึงไม่ใช่แค่สกอร์บนกระดานแต่เป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม ความสามัคคีและหัวใจนักสู้ของวอลเลย์บอลหญิงไทย และไม่ว่าผลในรอบชิงชนะเลิศจะออกมาเป็นอย่างไร เกมนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าสาวไทยคู่ควรกับการยืนอยู่บนเวทีใหญ่ และพร้อมจะสู้กับทุกทีมอย่างสมศักดิ์ศรี เพื่อสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยต่อไป